สวัสดีตอนสายๆ เมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนเลยนะคะ ตกแฮงนำ แล้วก็ น้ำก็ท่วม เกือบท่วมข้าว จริงๆมันมีคลองส่งน้ำ ตรง ต้นไม้นั่นยาวไป เพื่อที่จะไม่ให้น้ำ เข้ามาในนานะคะ แล้วก็ ทำคลองไว้ ทำคลอง <laughs> โอ้ดูน้ำเต็มเมื่อคืนนี้ฝนตก หนัก น้ำเต็มคลองเลย ปลาน่าจะ ไปไหนแล้วไม่รู้ปล่อยเขา
ลงพร
ปลากระลงบ่อ <laughs> เหรอ
มันสิบ่ทันขึ้นดอกทั้งคุณ สิลงในบ่อสร้างนี่แหละก่อน
ที่นี่ พอน้ำเต็ม แล้วก็ทำระบบไว้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสระ เป็นบ่อใหญ่ ลึกมาก ลึกมาก ที่นี่ก็ถ้าน้ำเต็มคลองนี่นะ เราก็จะปล่อย มาเก็บน้ำไว้ มาเก็บน้ำไว้ตรงนี้ ให้เต็มเลย เดี๋ยววันนี้ จะปล่อยน้ำจากตรงนี้นะคะ ตรงคลองเนี่ย ตรงสระเนี่ย มาลงนี่ให้เต็มเลย เอาไว้ใช้เวลา ช่วงหน้าแล้ง เอาไว้ใช้ช่วงหน้าแล้ง ตรงนั้น ใบบุญทำเป็น ขั้นบันได ขั้นบันไดเพื่อที่จะปลูกหอม ปลูก พวกผักอะไรต่างๆ ที่เป็นขั้นบันได แล้วก็ชั้นบนนั่นก็เป็น ทุเรียน ปลูกแล้ว ทุเรียนเงาะ ลำไย มังคุดนะคะทำเป็นขั้นบันไดรอบ ทำเป็นขั้นบันไดรอบเดี๋ยวจะทำเป็นขั้นบันไดรอบ ฝั่งนี้จะปลูกมะพร้าว แต่ฝั่งนี้ปลูกแล้วมะพร้าว ตรงนั้นก็ปลูกแล้วนะคะ รอบไปทางโน้น รอบฝั่งโน้นจะทำเป็นแปลงส้ม และกะผักหวาน ตรงนั้นที่เป็นคันดินปุ๊บ มายาวถึงฝั่งนี้จะเป็นออฟฟิศ สำหรับ ทำงานของพี่ด็อกเตอร์นะคะ เป็นออฟฟิศนะ แล้วก็มีห้องน้ำ มีกระท่อมน้อย2ชั้นอยู่ตรงนั้น มีบ่อใหญ่ตรงนั้นอีก รูปหัวใจตรงนั้นอีกบ่อหนึ่ง รอบนาตรงนี้ก็เป็นคลองทั้งหมดเลย ตรงนู้นเป็นแปลงเขาตอนนี้ข้างในนี่ก็เฮ็ดแปลงเขาได้ เมื่อคืนถือว่าโชคดีมากเลย ฝนตกทั้งคืนตกหนักด้วย โอเคไปทำงานที่ร้านต่อนะคะ เตรียมของแล้วแล้วก็เปิดร้านแล้วด้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวนะ